คุณนัทเสริมหน้าอกมาขนาดเท่าไหร่คะ
เอ่อข้างนี้สามร้อยหกสิบข้างนี้สามร้อยสามสิบ
คุณนัทเสริมหน้าอกมากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีเข้าปีที่แปดแล้วนะ
ก่อนหน้านี้คุณนัทดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ช่วงช่วงตอนทำใหม่ๆมีนวดอยู่มีนวดอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนต่อเนื่องแล้วก็พอนมนิ่มนมดีก็หยุด แล้วพอเอ่อมา มาระยะสามสี่ปีมาเนี่ยค่ะนมมันเริ่มแข็งเป็นก้อนเหมือน หินเลยค่ะ ค่ะ เอ่อ พยายามไปนวดที่ร้านนวดนวดแผนโบราณให้เขานวดให้ก็ไม่สามารถทำให้มันคลายได้
คุณนัทเริ่มรู้ตัวว่ามีปัญหาเมื่อไหร่คะ
ก่อนโควิดประมาณปีหนึ่ง ใช่ เพราะตอนนั้นตอนนั้นอยู่ต่างประเทศอะค่ะ
คุณนัทกังวลอะไรบ้างไหมคะ
กังวล พยายามนวดเองพยายามให้แฟนนวดให้อย่างเงี้ยก็มันก็ยังไม่คลาย อ่าหลังๆเข้ามันเริ่มแข็งแข็งแล้ว เราก็เครียดเราก็คิดสงสัยต้องไปเอาออกอะค่ะ มีความคิดว่าจะเอาออกเลย ใช่เพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่ามันมันผิดรูปผิดร่างแล้วมันเราเราไม่มั่นใจ ในตัวเราอะนะคะ
คุณนัทมีอาการยังไงบ้างคะ
ตึงค่ะตึงมากตึง ตึงช่วงหลังใช่หลังไหล่แล้วก็ช่วงบริเวณเนี้ยจะตึงจะยกแขนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันตึงมาก มันมันยกไม่สุดอะค่ะประมาณอย่างนั้น
คุณนัทมาใช้บริการ SANOWA ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็คิดว่าลองดู ลองดู เผื่อจะหายจะช่วยเราได้ ก็ ถามว่ายังตอนแรกนี่ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเคสเราเคสที่หนัก เคสเราเป็นเคสที่หนักก็ลองดูเผื่อแบบอาจจะช่วยเราได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาลองจริงๆแล้ว เราแบบอุ๊ย ชีวิตใหม่กลับมา <laughs> พังผืดหลุด ค่ะมันเหมือนแบบอุ๊ยเราดีใจมากมันดีใจมากเลยค่ะที่ที่พังผืดแตกค่ะ ดีใจมาก
คุณนัทเจอ SANOWA จากช่องทางไหนคะ
เข้าไปชมที่ TikTok ใช่ค่ะ
การให้คำแนะนำและการบริการของ SANOWA เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะแนะนำดีมากแนะนำดีทุกอย่างเลยแล้วเราก็คิดว่าใช่มันเป็นเพราะว่า พี่เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอาจจะมีผลทำให้เขาเรียกอะไรมีพังผืดเกาะ
หลังจากพังผืดแตกแล้ว คุณนัทมีอาการเจ็บระบมอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อ เจ็บไหมถามว่าเจ็บไหมมันเจ็บค่ะแต่ว่า มันไม่ถึงขนาดตอนทำใหม่ๆตอนทำใหม่ๆพี่ว่าเจ็บกว่านี้ค่ะ เจ็บกว่านี้ แต่พอมันแตกแล้วมันมันก็ มันก็เจ็บนิดๆหน่อยๆเหมือนระบมอยู่ข้างในแค่นั้นเอง มันโล่งค่ะ โล่งเลยเอ่อของพี่เป็นคนมีเนื้อเนื้อเยอะนะคะ การระบมมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆแต่พี่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดเยอะก็ทานยาร่วมด้วยค่ะ เป็นเรื่องปกติใช่
คุณนัทมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เสริมหน้าอกมาบ้างไหมคะ
ก็เอ่อจะบอกกับเพื่อนๆให้มาลองใช้บริการที่นี่ เพราะว่าอย่าคิดว่าการทำหน้าอกแล้ว คุณจะไม่มีปัญหา อยากให้มาลองใช้บริการที่นี่ดู แล้วก็พี่ๆน้องๆที่นี่พนักงานที่นี่น่ารักกันทุกคนค่ะ
ขอขอบคุณคุณนัทสำหรับการสัมภาษณ์ดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าหน้าอกตัวเองมีปัญหาหรือเปล่า สามารถทักมาสอบถามหรือจองคิวตรวจเช็คกับผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ ทาง SANOWA ยินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกเคสเลย